โอเคครับวันนี้เดี๋ยว เราจะมาดูอิฐ ลักษณะอิฐที่ก่อครับ เป็นยังไงนะครับ คืออิฐเนี้ย ไอตัวเนี้ยอิฐตัวเนี้ย นะครับมันเป็นอิฐหน้าเตาที่เขาเผาไหม้แล้ว มันไหม้เกิน อ่ามันจะก่อยากหน่อย นะ อ่ามันมันอีกราคาหนึ่ง ของเตา อ่า เขาส่วนมากเขาจะเอาไอ้ช่วงกลางๆของเตา อันนี้มันเป็นอิฐหน้าเตา มันไหม้เกินอ่า มันจะก่อยากหน่อยนะ อ่าพวกช่างทั้งหลายก็ จะไม่เอาตัวนี้นะเพราะมันก่อยากทำยากฉาบยาก คือฉาบไปแล้วอ่ะ มัน จะกินน้ำเยอะพวกเนี้ยอืมมันฉาบไม่ทันมันต้องฉีดน้ำไว้ทั้งคืนนะครับ เนี่ยปิดพวกเนี้ย นี่มันเป็นอิฐที่เผาจนไหม้จนเกรียมมาเนี่ยลักษณะ เนี่ย มันก็ ไม่เท่ากันด้วยนะครับเนี่ยมาดูนี่นะครับนี่ความแตกต่างนะการเผานะ มันจะใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะ เวลาฉาบอ่ะ มันก็จะ เรียงปูนนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย นะดูลักษณะครับนี่นี่นี่คือการเผาเผาไม่หมดนะครับ ไหม้ยังไม่หมดเนี่ยตรงเนี้ย มันจะใหญ่หน่อยนะครับ อันเนี้ยที่เผาจนไหม้แล้วจนว่าโอ้โหเนี่ย เจ้าของบ้านก็ชอบแบบนี้ครับเพราะว่ามันถูกดีนะ ไม่กี่ตังค์นะ ก้อนไม่กี่บาทนะ แต่ช่างทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบหรอกครับเพราะมันทำยาก เนี่ย เขาก็สั่งอิฐที่สวยๆมาทำกันนะครับ แต่ว่าทีมงานช่างต่ายรับหมดครับ ทุกอย่างนะ ไม่ว่าอิฐอะไรอิฐอินโดอิฐมาเลเซีย นะก็ได้หมดนะ ทำได้หมดนะ ก็ ถ้าใครสนใจติดต่อ เอฟ ซี ท่านไหน ที่อยากจะทำบ้านหลังเล็กๆอ่าบ้านนกดาวมั่งอะไรมั่งนะครับ ติดต่อได้ครับเดี๋ยวผมจะเอา เบอร์โทรนะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปอ่าติดต่อมาได้ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะ ก็ลำบากหน่อยไปไหนก็ลำบากอ่า รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไปไหนก็ พกแมสไปด้วย <laughs> ถ้าใครมีเงินเยอะๆอ่าก็อยู่กับบ้านนะไม่ต้องทำงาน <laughs> ตาเออ ไม่ต้อง เออ ไม่ต้องไปทำงานนะมันอยู่บ้านนะครับนะ เอฟ ซี ท่านไหนมีตังค์เยอะๆอ่า อยากจะสนใจทำบ้านนะครับติดต่อได้ครับทีมงานช่างต่าย channel อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ อ่า ล่างคลิปนะครับ นี่ก็นายช่างใหญ่เล่นขี้ตมอยู่ทั้งวันเลย <laughs> ขุด ขุดจนว่าโอ้โห เนี่ยครับเนี่ยมันเจอปัญหาแบบนี้เลยครับเจ้าของบ้านผมก็ยังไม่รู้หรอกจะแก้ปัญหายังไงนี่ก็ผมก็แก้ปัญหาสุด ความสามารถผมแล้วครับนะครับ เป็นแบบนี้ครับขุดได้ช่องเดียว แต่ผมก็ขุดให้ลึกหน่อยอ่า จากเมตรห้าสิบก็เป็นสองเมตรนี่ ให้ลึกลงหน่อยนึง ทำอะไรไม่ได้แล้วครับถ้าติดท่อใหญ่ท่อของหมู่บ้านเลยฮะ อ่า ก็เป็นลักษณะนี้ ก็ประมาณอีกสองสามวันนะ ก็อีกนี่ <coughs> รายละเอียดก็เดี๋ยวยังไงก็ ลงไว้ใต้คลิปให้นะครับ เดี๋ยวก็จบคลิปตรงนี้เดี๋ยวยาวเกินไปนะ เดี๋ยวพวกพวกก็ จะรำคาญนะ เอฟ ซี ก็รำคาญอีก <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทีมงานช่างต่าย channel ยังไงก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ